แอกโซลอเติล แอกโซลอเติล เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดพิเศษที่พบได้ในเม็กซิโก มักเรียกกันว่า ปลาเดินเม็กซิกัน แอกโซลอเติลเป็นสมาชิกของตระกูลซาลาแมนเดอร์ และมีความใกล้ชิดกับซาลาแมนเดอร์เสือ มีลักษณะเฉพาะหลายประการที่ทำให้มันแตกต่างจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดอื่นๆ เป็นหนึ่งในสัตว์ประจำชาติของเม็กซิโก แอกโซลอเติล มีถิ่นกำเนิดในทะเลสาบโซชิมินโกในเม็กซิโกซิตี้ แต่ปัจจุบันพบได้ในสวนสัตว์และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทั่วโลก หนึ่งในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก แอกโซลอเติล แอกโซลอเติล หรือที่สัตว์ตัวน้อยที่หน้าตาแปลกๆ เหมือนตัวการ์ตูนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ กำลังมีความหวังอีกครั้ง หลังนักวิทยาศาสตร์พบว่า มันสามารถมีชีวิตรอด และเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น นักวิจัยได้ทดลองปล่อยแอกโซลอเติลจำนวน สิบแปด ตัว ที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ในห้องทดลอง ลงสู่พื้นที่ชุ่มน้ำที่ได้รับการฟื้นฟู และพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมในเขตใกล้กรุงเม็กซิโกซิตี้ พวกเขาติดตั้งอุปกรณ์ติดตามสัญญาณวิทยุไว้ที่ตัวสัตว์ และพบว่าแอกโซลอเติลทั้งหมด สามารถเอาตัวรอดได้ดี แถมยังมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกด้วย การค้นพบนี้ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร พอสวัน ชี้ให้เห็นว่าเป็นไปได้ ที่เราจะฟื้นคืนแอกโซลอเติลสู่ถิ่นอาศัยดั้งเดิมของมันอย่างคลองโซชิมินโก ก่อนหน้านี้เมื่อเมืองเม็กซิโกซิตี้ขยายตัว มลภาวะและการใช้ที่ดินอย่างไม่ยั่งยืน ได้ทำให้น้องใกล้สูญพันธุ์ เหลืออยู่ในธรรมชาติเพียงประมาณ ห้าสิบ ตัวเท่านั้น ดอกเตอร์หลุยส์ ซัมบราโน นักวิจัยร่วมกล่าวว่า ถ้าฟื้นแอกโซลอเติลในเมืองที่มีประชากรมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนได้ เขารู้สึกว่ายังมีความหวังต่อมนุษยชาติอยู่ ถ้าแม้สูญเสียแอกโซลอเติลไป ก็เหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์เม็กซิกันไปด้วย ทีมวิจัยได้ทำงานร่วมกับชาวนาในท้องถิ่นและอาสาสมัคร เพื่อสร้างที่หลบภัยให้กับแอกโซลอเติล โดยใช้ระบบกรองน้ำธรรมชาติ เพื่อให้น้ำสะอาดและปลอดภัยสำหรับสัตว์ แอกโซลอเติลถูกปล่อยที่ สอง จุด จุดหนึ่งในโซชิมินโก และอีกแห่งในเหมืองหินร้าง ที่กลายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าทุกตัวรอดชีวิต และที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือ หลายตัวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แสดงให้เห็นว่ามันสามารถล่าเหยื่อได้เองในธรรมชาติ นอกจากนี้การติดตามยังเผยพฤติกรรมที่น่าสนใจว่า แอกโซลอเติลบางตัวดูเหมือนจะมีเพื่อนสนิท โดยจะใช้เวลาอยู่กับอีกตัวหนึ่งเกือบตลอดเวลา